ขอถวายความเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ผู้มีวัดวาอารามใหญ่โตระโหฐาน ทั้งเนื้อที่ของบริเวณวัดและสิ่งก่อสร้าง ตึกสามชั้นสี่ชั้น โบสถ์วิหารพระเจดีย์ต่างๆ ทุกรูปด้วยความเคารพ และขอเจริญพร ต้อนรับสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านที่อยู่ในอาณาบริเวณวัดในขณะนี้และท่านผู้ชม และก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพที่ได้ก่อสร้างกุฏิหลังนี้ ซึ่งอาตมาก็มีความภาคภูมิใจที่เห็นญาติโยมมีศรัทธา สร้างเบิด 200,000 บาท นี่อยู่ทางหลังนี่ล่ะ 200,000 บาท คันสิเปรียบเทียบกับวัดอื่นบ่ต้องไปเปรียบนะ แต่มันยิ่งใหญ่ในใจของอาตมา ชื่นชมในศรัทธาอันใหญ่แก่กล้าของเจ้าภาพนะฮะ บางคนมีเงิน 3 ล้าน 4 ล้าน อาจสิบ่มีศรัทธาสร้าง แต่นี่เพิ่นสร้างเบิดตั้ง 200,000 ก็เลยที่ทำพิธีขึ้นกุฏิหลังใหม่ โดยบูรณาการมาจากพิธีทางของการขึ้นบ้านใหม่ โดยปราชญ์ชาวบ้านประกอบไปด้วย คุณพ่อรังสรรค์ หนูจันทร์ หรือคุณพ่อลำ พ่ออุบาสก เป็นนักปราชญ์ประจำหมู่บ้านจระเข้ พร้อมด้วยผู้ที่มีความเข้าใจกันดำเนินงานร่วมกัน บ่ว่าสิเป็นงานหยังก็แล้วแต่ เพิ่นก็ซอยกัน นั่นก็คือคุณพ่อวินัย ป้องมาศนะ ขอเชิญนะคุณพ่อ ขอเชิญคุณพ่อวินัย ป้องมาศ หนึ่ง คุณพ่อรังสรรค์ หนูจันทร์ สอง คุณพ่อวินัย ป้องมาศ สาม คุณพ่อคำตัน จันทร์กำ นะฮะ แล้วก็คุณพ่อประยูร ผุยมุนตรี อันนี้คือผู้ค้ำวัดค้ำวา ผู้หลักนักปราชญ์ประจำหมู่บ้านของพวกเฮาอีกครั้งหนึ่ง ท่านหนึ่ง ปัจจุบันเป็นกำนันเกษียณนะฮะ กำนันเกษียณ อันนี้คือปัจจัยสี่เครื่องใช้ไม้สอย และนี่คืออีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิ คือคุณลุงอรุณ ดอนไม้ชัย เป็นผู้ดูแลการใช้จ่าย ซึ่งพี่สาวคุณอนุธิดาเพิ่นได้ส่งเงินมาจากกรุงเทพฯ น้องสาวคนนี้ล่ะเป็นผู้ดูแลคุณลุงอรุณ ดอนไม้ชัย คุณพงศักดิ์ ดอนแปว และพี่น้องชาวบ้านของพวกเฮาอีกหลายต่อหลายท่านนะฮะ คุณแม่คำบาง ประสาน คุณแม่สง่า เสโส คุณแม่เกสร วงศ์มีพันธ์ ได้มาแสดงความยินดีในพิธีการขึ้นกุฏิใหม่มื้อนี้ คุณแม่บรรจง มหาดไทย คุณแม่คำเบ็ง สุแดงน้อย คุณแม่หนูเวียง จารุพันธ์งาม คุณแม่หนูเลียน คุณแม่สมมาตร หนูจันทร์ นี่ ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ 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 อ้าว บัดนี้ได้เวลาแล้ว ก็สิเริ่มต้นแห่กันละ ตั้งขบวนแห่เด้อคุณโยมเด้อ บัดนี้เด้อ การแห่ก็ถือว่าเป็นการเชิดชูบูชา ถ้าแม่นสามารถยกกุฏิแห่ได้ อุ้มแห่ได้ก็สิยกพุ้นละ นอกจากนั้นก็ยังเป็นการตรวจสอบความเรียบร้อย ความปลอดภัยของการที่สิมาอยู่ เดินสำรวจตรวจตารอบหนึ่งยังบ่พอ ตรวจสองรอบ ตรวจสามรอบ ยกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งตลอด มีพระพุทธรูปองค์นำหน้า อันนี้คือเป็นประเพณีท้องถิ่นนะ คุณญาติคุณโยม เป็นประเพณีท้องถิ่น
ให้แม่สุดใจแม่จอยเอา
บัดนี้หลังจากที่เฮาแห่ครบสามรอบแล้ว ก็สิมีการ
อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ
ตั้งสมมุติขึ้นทักทายกัน ก็ขอเชิญฟังเป็นประเพณีท้องถิ่นนะ คุณพ่อคุณแม่
เอาหมดไป โอ้ย มาค้ำมาคูณหลายเนาะ เอา
อ้าว เชิญผู้ข้า
พญาเอ้ย พากันย่างวนเวียนอ้อม หาบกระดอนค้อนกระตา ขนสิ่งของยามมืดฟ้ามาแท้ตั้งแต่ไส
โอ้ย พญาเอ้ย พวกผู้ข้านี่พากันมาแต่เมืองมั่น เมืองคำพอง แดนอบอุ่น เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ อดีตกาลแต่ก่อนกี้บ่มีแล้วสิทุกข์จน เขาว่าคนทั้งพี้มีการสร้างกุฏิใหม่ เกิดมีความเลื่อมใสอยากมาค้ำคูณให้พระคุณเจ้า อย่าว่อนเว้าขอพระเกณฑ์ของจำเป็นขนมาให้แนวใดบ่เขินขาด อย่าประหลาดลากล่ามาคูณค้ำให้ฮุ่งเฮียงพุ้นตั๊ว
อย่ามาสร้างว่าแต่พญา ถ้าสิมาคูณค้ำขอโทษนำข่อยแบ่ง เว้าเสียงแฮงอย่าเคียดแค้นขอนำเจ้าผู้เที่ยวจร ข่อยขอวอนถามถ้วนในขบวนได้อิหยังมาแน่ หรือแม่นแว่พักเล่นหาแนวใดบ่มีซั่นบ่
โอ้ย แนวพาลูกหลานหาบกระดอนค้อนกระตาขนมาพร้อมอยู่สู่แนวสู่แนว
หากหวังดีบ่มาฮ้ายมาหลายๆ ขอถามว่า มีบ่น้อข่อยข้าหามาพร้อมแน่บ่น้อ
มาหวังดีดอมด้วย ถ้วยแถนได้เทียงสา เตรียมลูกศิษย์ลูกหามาพร้อมบ่ขาดเขิน อันว่าเงินคำแก้วแนวนิลเพชรน้ำเอก เหล็กเหลามีดพร้าขนมาให้อยู่สู่แนวสู่แนว
มีบ่น้อพญาเอ้ย ช้างม้าหมูเป็ดไก่งัวควาย กล้วยหวานหอมแนวกินได้บ่น้อให้จาเว้า
ใจประสงค์แล้วแนวใดก็ขนส่ง ใจประสงค์มารับใช้ขนมาให้อยู่สู่อัน ช้างม้านั่นงัวควายหมูหมาเป็ดไก่ เป็นแนวกินเป็นปูปลาหาบขนมาต้อนขนเอาพระมาให้ มหาชัยเข้ามาสู่ มาขอยั้งขออยู่ เปิดประตูปองให้เด้ อยากบันเดินบันไดแก้วอยากย่างเด้
ถ้าสิมาคูณให้วัดวาอารามหลวงหม่องเพิ่นอยู่ เปิดประตูปองให้บันไดแก้วขึ้นสู่กุฏิเด้อบัดนี้
ชัยโย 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 ใช่ล่ะ เรียกฟ้าผู้เจ้าของเด้ แล้วมา
ไปทางไหนหา
เอา มานี่
มีเรื่องพระว่าอีก
เอาเจ้าผู้บันไดแก้ว ข้าขอท่องเที่ยวถึงเด้อ อย่าให้มีกรรมเวรปัญหาตีนซุ่นเจ้า ยามเมื่อหญิงชายอื่น เขาขึ้นเขาถูไถเอาตีนไต อย่าได้เป็นบาปฮ้าย หนามเสียนทั้งตีน เอาเหยียบขันหนึ่งเงินหมื่นแล่นมาฮ้อง
ข้างซ้ายข้างขวาพ่อ
ทางใดก็ได้ เหยียบขันเจ้าฟ้าขึ้นไป เหยียบขันสองเงินแสนแล่นมาเข้า เหยียบขันสามช้างม้าเต้าเข้ามาหา เหยียบขันสี่ ท่าสีท่าสาแล่นมาสวย เหยียบขันห้าขุดป่วย เจ็บป่วยไข้ขุดหลังนี้บ่มี เหยียบขันหกได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน เหยียบขันเจ็ดให้พ้นโทษพันธนา เหยียบขันแปดให้เจ้าได้เป็นสมภารหัวหน้าหมู่เด้อ เหยียบขันเก้าให้ผ้าป่าไหลมาเข้าปีละ 9 ล้าน 10 ล้านเด้อ โอ้ย ศาสตร์นี้เด้อ
พระพุทธรูปเด้อ พ่อใหญ่กำนัน
ใช่แล้วผมไว้
เอาหมอนมาใส่อีกนะพ่อใหญ่
โอ้ ต้องเช็ดขาของพวกก็มองนี่
เขาจะเอาหมอนไว้เยอะเลยนะ
ฮะ
หมอน
หมอนมานำเด้อ
เขามาพี้ก็ได้เด้อ อุบาสิกา เขามาพี้มาไหว้พระก่อนเด้อ อิมินา สักกา
จากนี้ไปก็จะเป็นพิธีขอขมาพระรัตนตรัย ขอขมาพระภูมิเจ้าที่หม่องอยู่หม่องเซา ทำวัตรสวดมนต์ย่อๆ เป็นเสร็จพิธี ถือว่าเป็นพิธีที่ดีงาม กะขอขอบคุณ คุณพ่อรังสรรค์ หนูจันทร์ คุณพ่อวินัย ป้องมาศ คุณพ่อคำตัน จันทร์กำ และท่านผู้มาร่วมชื่นชมยินดี พี่น้องชาวบ้านโพนสว่าง บ้านจระเข้ และพี่น้องชาวบ้านโคกกลาง พร้อมกับพระสงฆ์วัดป่าสามัคคีธรรม ตลอดถึงท่านผู้ชมทุกท่านสุผู้สุคน ขอเจริญพร